สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวย VIP น่าใช้ 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Camry นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2013 นะครับ คันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สเป็นมือเดียวป้ายแดงลำดับที่ 1 นะครับ ซื้อเงินสดมาเลยครับคันนี้ 289,000 บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สวยหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบาย ใช้ง่ายอึดถึกทนครับ รุ่นนี้สวยครบจบเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตกแต่งลายไม้สภาพงามแจ่มๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหาคัมรี่นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ดูแลศูนย์ดีมากๆ ดูแลศูนย์แบบใช้งานได้อย่างยาวเลยครับสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเป๊ะมากๆนะครับ ไม่มีดัง ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชาก แอร์หลังมาครบนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย สวยหรูดูดีนะครับ มือเดียวเจ้าของดูแลดีมากๆ ไมล์ประมาณ 320,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับ ถึงไมล์จะตึงนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ ช่วงล่างไม่มีดัง มาลองขับดูได้เลยครับ รถสวยทรงหรูดูดีนะครับ ไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ ใครกำลังหาคัมรี่นะครับ ประวัติชัด ไม่เคยชน ไม่เคยซิ่ง ไม่เคยแต่งอะไรเลยนะครับ ก็เดิมๆจากโรงงานนี้นะครับ แค่ไมล์ใช้งานเยอะแต่ดูแลดี ดูแลถึง ฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถสวยทรงดีมีคุณภาพ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ล้อแม็ก 16 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว ขับใกล้ไกลขับได้สบายทางไกลๆยิ่งดีครับ นั่งสบายตัว ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งให้นะครับ รถสวยสภาพดีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังพนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ รถสภาพนี้นะครับถูกใจมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ตกแต่งลายไม้มาอย่างดี รถสภาพงามแบบนี้นะครับ ตามแจ้งนะครับ ไมล์เยอะหน่อย แต่ดูแลสภาพดีไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ช่วงล่างแน่นๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ และรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทนแล้วก็ดูแลง่ายมากๆนะครับ แอร์ก็เป็นระบบออโต้สู้แดดดีนะครับ แอร์เย็นหน้าเย็นหลังซ้ายขวาเลือกได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีหาเอาไปใช้งานนะครับ Toyota Camry นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ออกมาใหม่ๆ โน่นล้านต้นๆนะครับ วันนี้ก็ 289,000 บาทนะครับ กับรถคุณภาพงามๆ สวยหรูดูดีมีระดับกว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทน เครื่องนี่ทนจริงๆนะครับ รถเพื่อนๆผมติดแก๊สกันเกือบทุกคันนะครับ 300-400 คันนี่เขาวิ่งกันที่สนามบินนะครับ รับนักท่องเที่ยวไปกลับวันหนึ่งก็หลายร้อยกิโลนะครับ หัวหินสุวรรณภูมิไปกลับนะครับ ติดแก๊ส LPG ทุกคันก็ใช้งานกันได้ปกติสบายครบจบแน่นอน และมันอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับ รับรองว่า คุ้มครับ ตัวนี้ผมเคยใช้อยู่ ใช้สบายมากๆ ดูแลก็ง่าย กว้างก็นั่งสบายด้วยครับ บอกเลยคุ้ม